เขาก็ยังลำบากกว่าเราก็มี ขายผ้าโอ้โหเสื้อผ้าพวกนี้ใส่ไม่ได้ฉัน ตลาดนัด นี่มาตลาดนัด ตลาดนัดคลองสี่วา คนก็เยอะอยู่นะ รถเยอะเลยหาที่จอดรถไม่ได้เลยวันนี้ รถเยอะหาที่จอดรถลำบากวันนี้ คนมากัน ตึกกระตึกกระโครงหมดมาซื้อกับข้าวกัน ได้ยินก็ประกาศ ว่าให้เติมน้ำมันไว้ ซื้อกับข้าวกักตุนไว้เขาว่า ต่อไปนี่จะ ลำบาก น้ำจะท่วมอะไรก็เขาเนี่ยเขาก็พูดไปเรื่อย ก็ไม่แน่นะ นี่ก็ พม่าเหมือนกัน ทำงานเดี๋ยวทำกันดีๆอยู่กันดีๆอย่าสร้างปัญหามันก็อยู่ได้นะพอมันสร้างปัญหาขึ้นมาปั๊บ ทีนี้เนี่ยพอมันมีประเด็นขึ้นมาก็ ตม.ก็ลงความซวยคนที่ไม่รู้เรื่องก็ซวยไปด้วย